ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับเชษนะครับ Channel Chet Pro นะครับ เอ่อวันนี้ก็เอ่อผมอยู่นอกสถานที่นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ตอนนี้ผมอยู่ในโฮสเทลแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัด เอ่อจะเรียกว่าอะไรเดีย น่าจะประจวบนะกึ่งกึ่งประจวบก็ตอนนี้ผมก็ เอ่อมา ไม่ได้มาพักผ่อนหรือมาอะไรนะครับ พอดีก็มาร่วมงานปั่นจักรยานนะครับ อยู่แถวอุทยานราชภัฏนะครับ ก็เดี๋ยว ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ เพราะว่า ก็อยู่ในห้องพักนะครับ ก็เป็น ห้องนอนรวมนะครับ ก็มีแปดเตียงครับ แต่ว่ามีผมนอนอยู่คนเดียวนะ ตอนนี้ก็เหมือนแบบเหมาทั้งห้องเลยครับนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ นอนสบายเงียบสงบนะฮะ ก็เลยคิดว่าแบบ ไหนๆก็นั่งว่างๆแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ แล้วก็ขี้เกียจมานั่ง ทำวิดีโอทำคอนเทนต์อะไรตัดต่อเลยก็เลยแบบเออมานั่งอัดคลิปแบบลองแบบนั่งคุยอะไรอย่างนี้ไปเลยดีกว่านะครับ ก็คือ เอ่อช่วงนี้ก็คืออาจจะผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปพวกเอ่อคลิปเที่ยวนะครับ จากครั้งก่อนๆที่ผมได้เคยไปมานะ จริงๆก็มีดองอีกประมาณ เอ่อน่าจะ สองสามทริปนะครับเอ่อ สองสามทริปยังดองไว้อยู่เลย ยังยังไม่มีเวลายังไม่มีอารมณ์อยากจะมานั่งทำนั่งตัดต่อนะ เพราะว่าทำอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ได้มีใครช่วยนะ แล้วก็ไม่ค่อย เอ่อทำไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับ ในเรื่องตัดต่ออะไรพวกนี้บางทีก็ทำแบบ ถ้าถ้าถ้าช่วงไหนมีอารมณ์นั่นๆหน่อยก็อาจจะทำดีหน่อยถ้าช่วงไหนไม่ค่อยมีอารมณ์ก็ทำแบบลวกๆนะครับ เอาแบบแค่แบบว่า เออได้แบบมีอะไรลงมั่งนะครับในช่องได้มีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็คนที่ติดตามอยู่ก็จะได้แบบเออไม่ไม่ไม่หายกันไปนะครับ <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะครับ ก็ตอนนี้ก็มียอดผู้ติดตามเพิ่มมาก็ตอนนี้ก็สามร้อยกว่า สามร้อยกว่าคนนะครับ ล่าสุดที่ผมเข้าไปดูนะ ก็หวังว่าจะมีมาเพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับ อยากจะให้ถึง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ผู้ติดตามเหมือนกันนะครับนะก็คิดคิดไว้เหมือนกันนะครับก็อยากจะถึงนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะถึงหรือเปล่า ขอเข้าเรื่องแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยว เอ่ออีกไม่กี่เดือนนี้นะครับจะเรียกว่ากี่เดือนไหมล่ะ นี่กันยา เดือนหน้าตุลาอ่ะอีกประมาณอีกประมาณ อีกประมาณเดือนนึงอ่ะเดือนตุลานะครับ ประมาณเดือนตุลาครับประมาณช่วงปลายๆเลยครับ ผมจะมีทริปใหญ่นะครับ ไปการท่องเที่ยวนะครับ ที่ ไปต่างประเทศนะครับ นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นการไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ที่ยาวนานที่สุดนะครับ ในชีวิตผมที่ผมได้ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมานะครับ ก็ครั้งนี้จะเป็นการเที่ยวญี่ปุ่นคนเดียวครั้งแรกนะครับ ในชีวิตแล้วก็ไปคนเดียวทำเองคนเดียวอะไรทุกอย่างหมดเลยนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมไม่ได้ภาษาเลยนะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ ภาษาญี่ปุ่นนี่ก็ไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยนะ ได้แค่ภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนที่คิดว่าการไปเที่ยวต่างประเทศหรือการไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับ ในประเทศที่ผมชอบเนี่ยนะฮะ การที่เราไม่รู้ภาษาเลยอะไรเงี้ย มันจะทำให้เราไปได้หรือเปล่านะครับ ไปเที่ยวได้หรือเปล่า มันจะแบบเจออุปสรรคนู่นนี่นั่นอะไรมากหรือเปล่าเนี่ย ก็เดี๋ยวทริปใหญ่ครั้งนี้ของผมนะสิบสองวันนะครับ ในการตะลุยประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ ถ้า ผมจะพยายามเก็บจะพยายามถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับก็ ก็ต้องบอกเหมือนกันว่าบางทีถ่ายถ่ายไปบางทีเมมมันก็เต็มก่อนนะครับเพราะส่วนใหญ่ผมจะชอบถ่ายแบบถ่ายยาวๆนะไม่ค่อยถ่ายแบบสั้นๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ถ่ายคลิป วิดีโอท่องเที่ยวนะครับประเทศญี่ปุ่นนะสิบสองวันนะที่ผมไปนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็คิดว่าถ้าถ่ายคลิปวิดีโอนะครับคลิป vlog การเดินทางที่ประเทศญี่ปุ่นสิบสองวันนั้นมาแล้วผมก็คิดว่าคงจะเอามา เอ่อเร่งตัดต่อแล้วก็เอามาลงให้ทุกๆคนได้ดูกันนะครับก็อาจจะขอข้าม คลิป ท่องเที่ยวครั้งก่อนๆออกไปก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวจะอาจจะเอาคลิปประเทศญี่ปุ่นมามาคั่นมั่งเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็จะ เที่ยวในประเทศไทยซะส่วนใหญ่นะครับก็ไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศนะแต่ครั้งนี้ก็คือจะเป็น น่าจะเป็นแบบครั้งสุดไม่จะเรียกว่าครั้งสุดท้ายก็ก็ไม่เชิงนะแต่ก็คือแบบก็กะว่าถ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งเนี้ยก็คือจะขอพักแบบ พักพักแบบยาวๆไปเลยนะแบบ ขอเก็บตังค์ก่อน <laughs> ใช้หนี้ใช้อะไรให้หมดๆนะครับแล้วก็ค่อยมาคิดอีกทีนึงว่าเออจะอยากไปอีกเมื่อไหร่นะครับก็ ก็มีความตั้งใจนะครับของผมเองนะครับก็คือ อยากจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับแบบคนเดียวนะครับ อยากจะลองทำอะไรด้วยตนเองนะครับ เดินทางเองนะครับท่องเที่ยวเองอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมอ่ะเคยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นถึงสี่ครั้งแล้วนะครับครั้งครั้งที่หนึ่งนี่ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี่คือไปกับคนอื่นนะครับแต่ตอนนั้นก็คือมีพี่ที่เขาเป็น หัวหน้าทริปนะครับเขาก็ช่วยสอนอะไรผมหลายๆอย่างนะครับทั้งเรื่อง การเดินทางการหาเส้นทางการเช็ครอบเวลารถไฟนะครับการขึ้นเครื่องบินลงเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยผ่านตมงตมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสอนมาหลายอย่างเหมือนกันการซื้อของซื้อของอะไรเงี้ย ก็ก็ความรู้ในช่วงสองทริปแรกนะของผมอ่ะก็คือแบบผมเก็บเกี่ยวสะสมมาค่อนข้างแบบถือว่าโอเคแหละสามารถ เอาตัวรอดได้แล้วคิดว่านะตอนนั้นพอมาครั้งที่สามนะผมก็พาเพื่อนผมนะสองคนนะครับคนหนึ่งก็เป็นเพื่อนที่เรียนจบมาด้วยกันนะครับอีกคน อีกคนนึงก็เรียนจบมาด้วยกันเหมือนกันแต่ว่าเขาไปอยู่ต่างประเทศนะครับก็เขาก็อุตส่าห์แบบบินมา ที่ญี่ปุ่นนะครับเพื่อมาเที่ยวด้วยกันกับผมนะครับก็ตอนนั้นก็ผมก็พาเขาไปเที่ยวก็ เอ่อก็ประมาณ แปดเก้า วันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะก็ตอนนั้นก็คือแบบว่า ก็เอาแบบ ความรู้เอาประสบการณ์ที่ได้จากสองครั้งแรกมาใช้ก็ถือว่า เออโอเคดีนะครับพาเขาเที่ยวได้ไม่มีหลงนะครับไปข้ามไปจังจังหวัดไปนอกมงนอกเมืองอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ แล้วก็พอครั้งที่สี่อันเนี้ยครั้งที่สี่นี่ก็คือพาครอบครัวไปนะครับพาแฟนพาน้องชายพาแฟนน้องไปนะครับก็ไปเที่ยวนะครับก็ไปเปิดประสบการณ์นะครับก็ตอนนั้นก็ไปก็คือแบบ เอ่อถ้าจำไม่ผิดก็คือไปเที่ยวฝั่งเอ่อโอซาก้านะครับแล้วก็ มีออกไปไกลๆหน่อยก็คือไปแถวฮิโรชิมานะครับ ตอนนั้น นะตอนนั้นก็ผมก็สองเนี่ยผมก็สองทริปเนี้ยสองทริปไอ้สามกับสี่เนี่ยผมก็ ทำอะไรเองจัดการอะไรเองหมดนะครับ ก็ คือพยายามวางแผนอะไรทุกอย่างให้มันแบบ เกือบเกือบจะสมบูรณ์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องถึงกับสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าบางทีแผนที่เราทำเอาไว้อะ มันก็อาจจะมีแบบเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ บางทีเราทำแผน A ไว้เราอาจจะต้องมีแผน B แผน C เอาไว้ด้วยนะครับ หรือบางทีก็อาจจะไปคิดเอาที่หน้างานนึงเลยอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเราใช้แอปใช้อะไรเป็นใช่ไหมครับ พอเราใช้แอปใช้อะไรเป็นอย่างเงี้ยเราก็สามารถพลิกแพลงนะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวหรือเวลาอะไรต่างๆนะครับ ในตอนเราเดินทางได้นะครับ ซึ่งเนี่ยประสบการณ์สี่ครั้งเนี่ยผมก็คิดว่าแบบผมรู้สึกเต็มอิ่มแล้วล่ะกับการ เอ่อท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ก็ ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีความตั้งใจอย่างนึงที่ผมอยากจะทำนะคือผมอยากจะลอง เที่ยวญี่ปุ่นด้วยตนเองนะครับ คนเดียวนะครับ ก็คือ จะเป็นครั้งที่ห้านะครับเนี่ยก็คือจะเป็นการไปญี่ปุ่นครั้งที่ห้าของผมในครั้งนี้นะ ก็ไม่รู้ว่าจะ เจออะไรจะได้ประสบการณ์อะไร อีกหรือเปล่านะ <laughs> ประสบการณ์อะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะ เอ่อไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็ได้เที่ยวได้อะไรตามปกตินะครับ ก็ยัง ถาม ถามใจตัวเองลึกๆในใจก็ยังรู้สึกหวั่นๆนะครับ เพราะว่า ก็ตอนที่คิดว่าอยากจะไปคนเดียวเองครั้งแรกนะครับ ก็นั่งคิดนอนคิดมาอยู่หลายวันหลายเดือนเหมือนกันแหละ ก็ยังคิดๆอยู่ว่า เอ๊ะ จะเอายังไงดี จะไปไม่ไป จะได้ไหมนะ จะแบบสื่อสารกับเขารู้เรื่องหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดเราหลงอะไรขึ้นมาจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ลองแบบพยายามคิด พยายามหาวิธีว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเรามีปัญหาอย่างนี้ขึ้นมา เราจะทำยังไงนะครับ ก็โชคดีหน่อยที่แบบ ผมก็ยังมี แฟนน้องนะที่เขาแบบเป็นครูภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมีอะไรก็น้องเขาก็บอกว่าเออสามารถแบบวิดีโอคอลมาคุยมาให้ช่วยได้ตลอดนะครับ ถ้าเกิดเขารับสายได้ก็เขาก็จะช่วยนะครับ แต่ผมคิดว่า เออผมจะลองแบบ เอ่อพึ่งพาตัวเองก่อน ก็คือพยายามใช้ แผนการเดินทางอะไรต่างๆที่ผมทำมานะครับ ให้มันรัดกุมที่สุดนะครับ แล้วก็ เอ่อแต่ก็ไม่ใช่แบบว่าฟิก ตายตัวนะ ก็คือมันสามารถพลิกแพลงได้นะครับ แล้วก็สองก็คือ เอ่อฝึกการใช้แอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับ แอปตรวจสอบเส้นทางรถไฟขบวนรถไฟนะครับ รอบเวลาอะไรต่างๆเงี้ยก็ดูแบบเผื่อๆเอาไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ถึงเวลาหน้างานจริงๆเราก็ค่อยไป search ดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็สามก็คือเตรียมในเรื่องของ เอ่อการฝึกใช้ภาษาพวกภาษาอังกฤษนะครับ เป็นแบบประโยคสั้นๆ ประโยคที่แบบว่าเราสามารถใช้สื่อสารกับเขาได้ แล้วเขาฟังเรารู้เรื่องนะครับ รวมถึงการใช้ Google Translate นะครับเออซึ่ง Google Translate นี่ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับคนที่ พูด แล้วก็ฟังภาษาอังกฤษไม่ไม่ได้เลยนะครับ มันมันช่วยได้จริงๆนะครับบางทีถ้าเราแบบ เราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรไป หรือเราไม่รู้ว่าเขาเขาเขาพูดอะไรกับเรามาเงี้ยเราก็แค่เปิด เอ่อ Google Translate เนี่ยแล้วก็ยื่นให้เขาดูหรือหรือไม่ก็ยื่นให้เขาพูดมานะครับ แล้วเราก็อ่าน ใน Google Translate เราก็แปลเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งว่าอ๋อมันแปลว่าอย่างนี้อะไรเงี้ย มันมันมันช่วยได้จริงๆนะครับ ก็อันนี้ก็อยากจะแนะนำเลยนะสำหรับคนที่ไม่มีความมั่นใจหรือแบบไม่ได้ภาษาอังกฤษอะไรเลยอย่างนี้นะครับภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้เลยนะครับก็ ต้องพยายามแบบฝึกใช้แอปพลิเคชันที่มีอยู่นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วการท่องเที่ยวของคุณไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่แม้แม้แต่ในประเทศไทยนี้เองก็จริงนะครับแต่ การที่เราใช้แอปพลิเคชันอะไรเป็นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเดินทางได้ง่ายนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวได้แบบสะดวกแล้วก็มีความสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไม่ต้องไปนั่งคิดนั่งปวดหัวอะไรมากนะครับ <laughs> เวลาแบบเจออะไรอุปสรรคอะไรแล้วอยู่ๆเราทำอะไรไม่เป็นใช่ไหมครับแต่ก็ถ้าเราใช้แอปพลิเคชันใช้อะไรเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้เราเดินทางได้ง่ายมากขึ้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดคร่าวๆของการเดินทางแล้วกันนะครับว่าการจะไปญี่ปุ่นของผมในครั้งนี้นะครับผมจะเริ่มต้นยังไงบ้างนะครับก็คือ ในทริปนี้ผมจะเดินทางสิบสองวันใช่ไหมครับผมก็จะไปช่วงปลายๆแบบเกือบๆจะสิ้นเดือนตุลาแล้วแหละแล้วก็ยาวไปจนถึงต้นพฤศจิกายนนะครับ ก็จิตใจจริงต้องการจะไปล่าใบไม้เปลี่ยนสีนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอหรือเปล่านะเพราะว่า เออเนื่องจากปรากฏการณ์เอลนิโยนะครับทำให้โลกเราร้อนนะครับแล้วก็อากาศร้อนนะครับก็ไม่รู้ที่ประเทศญี่ปุ่นก็มันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็จากที่เขาพยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสีออกมารอบแรกนะครับก็ปรากฏว่าทุกอย่างเลื่อนหมดเลยฮะ ใบไม้เปลี่ยนสีน่าจะมาช้านะครับกว่าปีก่อนๆนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับเขาบอกว่าหลายๆคนหลายๆกลุ่มนะครับที่อยู่ในทั้งในเพจทั้งใน ไลน์นะครับที่ผมติดตามอยู่เขาก็บอกว่าจะต้องรอรอบสองก่อนก็คือเดือนตุลาคมอย่างนี้นะครับ ถ้าถึงถึงจะแบบนิ่งๆนะครับก็เลยผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะดูพยากรณ์อากาศ พยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสีอีกทีนึงนะครับในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็คือทุกอย่างคือผมจองไว้หมดแล้วแหละทั้งตั๋วเครื่องบินที่พัก เอยอะไรเอยนะครับ เจ อาร์ พาอะไรก็ซื้อหมดแล้วนะครับ ดังนั้นก็คือยังไงก็ต้องไปนะครับไม่ว่ามันจะ ได้เจอใบไม้เปลี่ยนสีหรือไม่ได้เจอนะครับแต่ก็คือขอให้ได้ไปแล้วกันนะครับ ก็ผมก็จะเริ่มการเดินทางตั้งแต่ ฝั่งคิวชูนะครับก็คือจะนั่งไปลงที่ฟุกุโอกะนะครับแล้วก็ จะเที่ยวฟุกุโอกะอยู่สักวันสองวันนะครับแล้วก็มีไปฮิโรชิมานะครับมีไป เก็บ ที่ชินโอซาก้านิดหน่อยคือแค่ไม่จะเรียกว่าเก็บไหมก็แค่เหมือนแบบไป ช้อปปิ้งแล้วกันไปซื้อของซื้อของเล่นที่อยากจะได้นะครับ แล้วก็มีไปมัตสึโมโตะนะครับก็ไปมัตสึโมโตะเพื่อที่จะนั่งรถบัสนะครับในตอนเช้าอีกอีกวันหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปคามิโคจินะครับก็อยากจะไปคามิโคจิมาสัก ครั้งนะครับสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเคยคิดว่าอยากจะไปมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยอืม แล้วก็ เอ่อจากนั้นก็ไปเอ่อเข้าโตเกียวนะครับ ไปนอนที่ชินจูกุหนึ่งคืนก่อนนะครับ แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็ค่อยไปคาวาคุจิโกะนะครับ ก็จะไปคาวาคุจิโกะก็จริงๆก็เคยไปแล้วแหละ แต่ตอนนั้นก็คือไปแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรอะไปแบบไปเช้าเย็นกลับอะมันยังไม่ค่อยเต็มอิ่มนะครับ ตอนนั้นไป ยังไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไหนเท่าไหร่เลย แล้วรอบนี้ก็เลยว่าจะไปนอนคาวาคุจิโกะ สักสองคืนนะครับ เราจะเที่ยวแล้วก็ เอ่อเก็บตกจุดอะไรที่มันแบบสวยๆนะที่ครั้งที่แล้วเราไปแล้วเราไม่ได้ไปถ่ายรูปนะครับนะแล้วก็ จากคาวาคุจิโกะเสร็จก็จะไปนิโก้นะครับนิโก้ก็จะไปนอนนิโก้คืนหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนนู้นก็ไปก็ครั้งตอนนู้นก็ เอ่อ cancel ไม่ได้ไปเหมือนกันตอนนั้นก็เปลี่ยนใจกะทันหันนะครับ กับเพื่อนก็คุยกันว่าเอ๊ะตอนแรกจะไปนิโก้นะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปนะเปลี่ยนที่นะไปที่อื่นแทนนะแต่รอบนี้จะไปนิโก้ให้ได้นะครับ แล้วก็ เอ่อพอจะเสร็จจากนิโก้ก็จะไปยามากาตะนะครับยามากาตะ ถามว่าทำไม ถึงผมถึงเลือกไปนอนยามากาตะนะครับ <laughs> เพราะว่าเหตุผลเดียวนะครับก็คือผมจองที่พักแถวเซนไดไม่ทันนะครับใจจริงอะอยากจะไปพักแถวเซนไดนะครับ แต่ เนื่องจากว่าเพิ่งจะมาหาที่พักตอนช่วงใกล้ๆแล้วนะครับ มันทำให้ที่พักถูกๆหลายๆที่นะมันไม่มีนะครับ มันมีแต่ที่พักแพงๆก็เลย ก็เลยลังเลอยู่ เอ๊ะจะเอาแบบที่พักแถวไหนดีวะเราก็ไม่ค่อยรู้จักแถวโซนนั้นด้วย สุดท้ายก็เลยแบบ ลอง search ไป search มาอะ มาเจอยามากาตะนะครับ ยามากาตะก็ยังมีที่พักอยู่เอ่อที่พักที่แบบราคาถูกอยู่นะครับอ่าแล้วก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสถานีรถไฟด้วย แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถนั่งรถไฟไปเซนไดได้แบบเอ่อใช้เวลาไม่นานนะครับ อืม แล้วก็มารู้ที่หลังอีกทีหนึ่งก็คือยามากาตะนี่อยู่ใกล้กับซาโอออนเซ็นนะครับ ก็ยังคิดอยู่ว่าจะไปซาโอออนเซ็นไปนอนแช่ออนเซ็นอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเอ่อจะ แผนมันจะแบบแน่นไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูเวลาอะไรเดินทางอีกทีนึงนะฮะ อืม ก็ ก็จะไปนอนยามากาตะนะครับ สองคืนนะครับ เราจะเที่ยวยามากาตะ แล้วก็ไปเซนไดเวลานิดๆหน่อยๆนะครับ เสร็จปุ๊บก็พอหมดจากตรงนั้นก็ค่อย กลับมาที่โตเกียวนะครับ ก็จะมานอนแถวย่านอิเคบุคุโระนะครับ ก็เป็นย่านที่ผมยังไม่เคยนอนนะครับ ก็มาลองมาลองนอนดูสักครั้งหนึ่งนะครับ แถวย่านอิเคบุคุโระ ที่เลือกย่านนี้ก็เพราะว่าหนึ่งคือมันใกล้กับเอ่ออะไรนะเขาเรียกใกล้กับไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ อันใหม่ที่เขามาเปิดนะครับไอ้อะไรนะ Warner Brothers Studio อะไรนะครับ อ่าเพราะมันสามารถนั่งนั่งรถไฟไปที่ ที่สตูดิโอนี่มันใกล้ๆนะครับจากอิเคบุคุโระนะครับ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็จะไปเอ่อไปเก็บที่ โยโกฮาม่านะครับกันดั้มนะครับกันดั้ม Factory นะครับกันกันดั้มที่เคลื่อนไหวได้นะครับ ก็จะไปตามเก็บนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เขาบอกว่าปีมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขาก็จะยกเลิกแล้วนะครับ จะไม่มีแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีการเลื่อนอีกหรือเปล่านะครับ แต่ก็คิดว่าเขาน่าจะยกเลิกแล้วแหละ เพราะเขาก็ อนุโลมมาให้ปีนี้ปีอีกปีหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตอนแรกที่เขาบอกจะปิดตอน เมื่อตอนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ แต่ก็สุดท้ายแล้วเขาก็ขยายเวลาให้นะเป็น สองพันยี่สิบสี่ แทน เพราะฉะนั้น ครั้งนี้ไปแล้วก็คือจะไปตามเก็บให้ได้นะครับนะ แล้วก็อะไรอีกอะ อีกอย่างหนึ่งที่ที่สำคัญเลยก็คือเพราะว่าตั๋ว เจ อาร์ นะครับ เจ อาร์ Pass อะไรพวกนี้มันขึ้นราคานะครับ ใครที่จะไปญี่ปุ่นแล้วก็คิดว่าจะใช้แบบพวกการเดินทางด้วยรถไฟเป็นหลักอะไรเงี้ย โดยเฉพาะพวก คนที่แบบชอบวิ่งข้ามโซนอย่างเงี้ยนะครับ วิ่งข้ามภูมิภาคอย่างเงี้ย มาโตเกียวไปโอซาก้า โอซาก้าไป ฮิโรชิมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปกลับอะไรอย่างเงี้ย หรือจากโตเกียวไปฮอกไกโดอะไรเงี้ยไปกลับอะไรเงี้ยนะครับ พวกวิ่งข้ามโซนอย่างเงี้ย มันคือราคามันขึ้นแรงมากนะครับ แล้วก็ ก็ถือว่ายังโชคดีนะ ก็คือแบบ ผมก็แบบมาแบบเออไปเอาตอนช่วงนี้นะครับ ก็ซื้อ เจ อาร์ Pass มาก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่นะครับ อืม เพราะว่า <coughs> ขอโทษครับเพราะว่าเราซื้อก่อนเอ่อวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทิ้งทวนตั๋ว เจ อาร์ Pass นะครับ ราคาเดิมนะครับ ราคาถูกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่มันจะปรับราคาขึ้นไปแบบโอ้ หลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ก็โอเคก็มานั่งคุยเล่นๆนะครับเล่ารายละเอียดทริป ใหญ่นะครับของผมในครั้งนี้นะครับ กับการไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นคันคนเดียว นะครับ ครั้งแรกนะครับในชีวิตนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็หวังว่าการเดินทางจะ สนุกแล้วก็ได้รับประสบการณ์อะไรใหม่ๆนะครับ กลับมานะฮะ ก็จะพยายาม จะพยายามถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายบล็อกการเดินทางอะไรต่างๆ มาให้ ทุกๆคนได้ดูกันนะครับ ตลอดครบทั้ง สิบสอง วันนะครับ ถ้าเมมไม่เต็มซะก่อนนะครับ หรืออะไรยังไงนะฮะ เดี๋ยวจะพยายามนะครับเคลียร์พื้นที่นะครับ ตอนนี้ก็โทรศัพท์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ผมก็เพิ่งไปถอยมาใหม่นะครับ เพราะว่าเครื่องเก่ามันแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะ มันบางทีถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วมันแบบมันเมมมันเต็มนะครับ มันมันเต็มเร็วนะ อันนี้ก็คือแบบ เครื่องใหม่เนี่ยมันได้ห้าร้อยสิบสองครับ ก็คือแบบ เดี๋ยว จะแบบใช้มือถือถ่ายมั่งอัดมั่งอะไรเงี้ยสลับไปกับ GoPro ที่ผมใช้นะครับ ก็จะพยายามเก็บมาให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีอะไรที่แบบว่าหลายๆคนคิดว่าควรจะรู้เอาไว้สำหรับการมาเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยผมก็จะอาจจะมีทำเป็นคลิปแยกสอนต่างหากอย่างเช่นพวก การใช้ตู้ฝากกระเป๋าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ coin locker นะครับ การ การซื้อ ไอ ซี card นะครับ การแลก ตั๋วอะไรต่างหาก การจองที่นั่งอะไรเงี้ยผ่านตู้ผ่านอะไรอย่างนี้นะครับ หรือการแลกที่เคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ถ้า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 มีโอกาสก็อาจจะได้ถ่ายเอาเอาเอามาเป็นแบบเป็นคลิปแยกนะครับ เพื่อมาให้ ทุกคนได้ดูเป็นแนวทางนะครับ เผื่อ ใครอยากจะรู้ข้อมูลนะเบื้องต้นนะครับ จะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเป็นการแบบเตรียมความพร้อมไว้ก่อน อืมเพราะว่าบางทีเกร็ดเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ย บางทีแบบช่อง YouTube หลายๆช่องอะบางทีเขาก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงกันนะครับส่วนใหญ่เขาจะลงเป็นแบบ การท่องเที่ยวไปเลย แล้วก็รวมอยู่ในคลิปเที่ยวไปใช่ไหมจะไม่ค่อยมีใครแบบทำแยกทำอะไร แต่ว่า เพราะฉะนั้นบางทีแบบเรา search ใน YouTube หรืออะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะ หาฟังหาดูไม่ค่อยจะได้แบบเป็นข้อมูลใหม่ๆนะครับ ก็ ถ้าไปครั้งเนี้ยผมจะพยายามเอาข้อมูลที่เป็นเป็นข้อมูลอัปเดตนะครับของปี สองพันยี่สิบสาม มาให้ทุกๆคนได้ดูได้ฟังกันนะครับ ก็หวังว่าจะได้ติดตามรับชมกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องรีบนอนแล้วเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าต้องตื่นแต่เช้านะครับ เดี๋ยวจะคุยนานเกินไปคลิปก็จะยาวเกินนะ <laughs> โอเค ก็บ๊ายบายครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปทริปญี่ปุ่น สิบสอง วันของกระผมนะครับ บ๊ายบาย